สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ HAVE A BOH DAY กับ เหนียวหนึ่งและบอย อันนี้เราพาเหนียวหนึ่งมาเที่ยวคาเฟ่ โรงบ่มท่างผาโรงบ่มริมน่าน แล้วก็น้องเหนียวหนึ่งเจอพื้นที่กว้างแบบสุดๆ ดูดิ ดูอีเหนียวดิ <laughs> เราเพิ่งรู้ว่าหมามันจะมีความสุขมากๆเวลาที่มันได้เจอสนามหญ้ากว้างๆแบบนี้
ใช่แล้ว มันกว้างมากๆตั้งแต่เหนียวหนึ่งเกิดมา
ใช่ เหนียวหนึ่งยังไม่หยุดวิ่งเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่าเราดูแลเหนียวหนึ่งอยู่ด้วยกันมาประมาณ1ปีเนี่ย กับดัชชุนไส้กรอกตัวนี้ มันเป็นยังไงบ้าง เผื่อใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงดัชชุนแล้วก็ยังไม่แน่ใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบคนเลี้ยงจริงๆ ซึ่งเราก็จะไม่ได้แบบ ใส่ข้อมูลความรู้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าจะมารีวิวจากแบบคนที่คลุกคลีอยู่กับ ดัชชุนมา1ปีนะครับ ทุกคนครับ เราดูแลเหนียวหนึ่งอยู่กับเหนียวหนึ่งมาประมาณ
11 เดือน
เกือบ1ปีแล้ว ถ้าถึงวันที่14กุมภาก็คือเหนียวหนึ่งก็จะครบ1ปีละ เหนียวหนึ่งเป็นหมาดัชชุนนะครับทุกคนก็ ดื้อมาก ตอนนี้ก็ยังแบบบอยกำลังพยายาม อุ้มขึ้นมาอยู่วาย
ดีจ้า
นี่คือเหนียวหนึ่ง เหนียวหนึ่ง มาดีดิ มาดีดิ วาย เหนียวหนึ่งอายุ1ปีเราอยู่กับเหนียวหนึ่งมา แล้วก็ดัชชุนคือหมาตัวแรกของเรา
ใช่แล้ว energy เยอะมาก
ตอนแรกเราลังเลมากเลยเนาะว่าจะเลี้ยงดัชชุนหรือว่าอะไรดี แต่ด้วยความที่ตั้งแต่เด็กอะเราดู Toy Story แล้วเราก็แบบชอบอีตัวหมาไส้กรอกที่มันเป็นสปริงมากๆ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เลี้ยงหมาเนี่ยเราอยากเลี้ยงดัชชุน แล้วก็ชอบหมาขาสั้น แต่ว่าบอยตอนแรกไม่ได้อยากเลี้ยงดัชชุนสักเท่าไหร่
อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆมันเล่นสนุกกว่า
บอยเขาแบบว่าชอบโกลเด้นมาก แต่พอเราไปคาเฟ่หมาดัชชุน แล้วเราก็ไปเห็นว่าเฮ้ยดัชชุนมันแบบว่า energy ดัชชุนจะเยอะแบบเยอะมากๆ เยอะเกินไซส์จริงๆนะครับทุกคน 1 ปีที่เราอยู่กับอีเหนียวมาเนี่ย ไม่ได้พักเลย เราต้องให้เหนียวหนึ่งออกไปวิ่งทุกวันอย่างน้อยเนี่ยเราจะแบ่งเวลาไว้ตอนเย็นประมาณแบบว่า สี่โมงครึ่ง ห้าโมง จนถึงแบบ6โมงเกือบทุ่มเลย วิ่งสนามหน้าบ้านเสร็จปุ๊บก็เอามาวิ่งในบ้านต่ออีก เพื่อให้แบบเขาได้เผาผลาญได้ burn ได้แบบปลดปล่อย energy ยังไม่หมดด้วยซ้ำ
ใช่
คือแบบเกือบ3ชั่วโมงที่ให้วิ่งให้เล่นน่ะยังสามารถกลับมาเล่นต่อในห้องได้อีกบอยอยู่กับเหนียวมาปีหนึ่งเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆมันเหนื่อยมากไม่คิดว่าการเลี้ยงหมาหนึ่งตัวมันจะเป็นได้ขนาดนี้ เหนียวหนึ่งมันเป็นหมาที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงโคตรๆถ้ามันไม่อยากอยู่นิ่งมันจะไม่อยู่นิ่ง แต่ถ้ามันวันไหนมันอยากอ้อนมันก็จะอ้อนอ้อน ใช่ไหม
เหนียวหนึ่งอ่ะมันจะเป็นประเภทที่สุดโต่งทุกทางเลยถ้าแบบ หลับก็คือฉันจะหลับฉันจะไม่สนอะไรทั้งสิ้นใครจะไปไหนทำอะไรกินอะไรไม่สนแต่ถ้าฉันอยากเล่นทุกคน มาเล่นกับฉันได้เลยฉันพร้อมเต็มที่มากๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็กินเก่ง ที่สำคัญเลยคือแบบถ้าคนเลี้ยงไม่คุมอาหารดัชชุนจะอ้วนมากเลยนะทุกคนใครที่อยากเลี้ยงดัชชุนเนี่ยต้องแบบ ควบคุมปริมาณอาหารให้ดีเพราะว่าบางคนเขาจะแบบโอ้โหให้กินวันละ2มื้อบ้างบางคนก็แบบดูจากไซส์น้ำหนักห้ามเกินแต่เราไม่ได้แบบเคร่งขนาดนั้นแต่ว่าพยายามควบคุมน้ำหนักของเหนียวไม่ให้แบบว่าไปแตะหลัก10โลสำหรับใครที่อยากเลี้ยงดัชชุนนะทุกคน เวลาต้องพร้อมแล้วก็พลังงานของคนเลี้ยงอ่ะก็ต้องพร้อมกับหมาด้วยเพราะว่าขนาดเรา2คนช่วยกันบางทียังเหนื่อยเลยยิ่งมาแรกๆคือเหนียวหนึ่งแบบ ค่อนข้างที่จะอยากอยู่กับคนอ่ะอยากอยู่กับเจ้าของเรื่อยๆเลยแต่พอ แบ่งเวลาให้มันให้ถูกต้องตามแบบสัดส่วนปุ๊บเดี๋ยวหนึ่งมันก็จะมีเวลาของมันว่าอ่ะอันนี้อยู่กับคนนะเดี๋ยวอยู่คนเดียวนะนอนคนเดียวนะใครที่อยากเลี้ยงดัชชุนอ่ะมันสนุกมากบอกเลยว่าชีวิตเราจะมีสีสันขึ้นอีกเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวหนึ่งมันจะพาเราวิ่งมันจะพาเราเล่นมันจะพาเราหัวเราะได้แล้วก็มันจะพาเราแบบว่า สนุกไปกับโลกของหมาทุกคนนี่คือโลกของหมาไส้กรอกตัวแค่นี้แต่พลังงานแบบเกินร้อยมาก มีอะไรจะฝากถึงเหนียวหนึ่งไหม
เลิกงับเท้าได้แล้ว <laughs> งับทุกวี่ทุกวันงับอยู่นั่น
ใครที่เลี้ยงดัชชุนอยู่นะครับทุกคนมาคอมเมนต์คุยกันได้หรือว่าใครที่กำลังคิดว่าจะเลี้ยงดัชชุนสักตัวหนึ่งเนี่ยก็ เราแนะนำว่าเลี้ยงเลยไม่ต้องไปฟังว่าเอ้ยหมาตัวแรกควรเลี้ยงพันธุ์นั้นพันธุ์นี้มันอยู่ที่เราหมดเลยเราก็แบบไม่ได้สนหรอกว่าดัชชุนมันจะเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายเรารู้แค่ว่าเราอยากเลี้ยงหมาพันธุ์นี้แล้วเราก็ศึกษาหาข้อมูลแล้วเราก็หาฟาร์มที่แบบถูกใจนะครับแล้วเราก็เลือกเหนียวหนึ่งมา ทุกวันนี้ก็ตั้งแต่มีเหนียวหนึ่งมาไม่เหงาเลยแถมบางครั้งเนี่ยโคตรรำคาญมันมากๆด้วยคือแบบทำงานอยู่ก็ มาเกาะแล้วก็ เล่นด้วยกันหน่อยนะเงี้ยทั้งวัน กินอะไรก็จะมานั่งมองแบบฉันกินด้วยได้ไหมเพราะมันกินเก่งมาก เดี๋ยวนึง มองกล้องดิ จะบ๊ายบายแล้ว คลิปนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากไปกว่า ใครอยากเลี้ยงดัชชุนก็เลี้ยงเลยนะครับทุกคน เราจะบอกว่าดัชชุนมันน่ารักมาก มาเข้าสู่โลกของหมาไส้กรอกกันดีกว่า หมาไส้กรอกกันดีกว่า เดี๋ยวนึง นั่น บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด subscribe กันนะครับ บาย <laughs> ทางนี้เหรอ เดี๋ยวนึง อะไรเนี่ยฮะ ขอมือ
ขามือหน่อยขามือหน่อย อีกข้างนึง เอ้ย
โอเคดิ
โอเค อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งทำไง อุ๋งอุ๋ง ไม่เอาละอยู่นิ่ง ซุปเปอร์โมเดล นิ่งไว้